ศิริราชแห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
ศิริราชสร้างสรรค์
ศิริราชสร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา ศิริราชเกริกไกร
ศิริราชเกริกไกร
ศิริใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลงศิริราชอันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ศิริราชทุกคนในปีนี้ พวกเราชาวศิริราช ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือศิริราช เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ศิริราช ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้องมหิดลอดุลเดชบนชั้นที่ 4 ของหอสมุดศิริราชครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุดศิริราชได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่าศิริราช เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า 120 ท่านของศิษย์เก่าศิริราช ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน ศิริราช ในโอกาสที่ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่าศิริราชได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่าศิริราชรุ่นน้องๆเนื่องจาก ศิษย์เก่าศิริราชตั้งแต่รุ่น 40 กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า 90 ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆศิริราชทุกคนครับ
ศิริราชแห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา
ผมได้เคยพูดมาหลายครั้งหลายหนแล้วว่าผมภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย ในประเทศซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ซึ่งหาไม่ได้อีกแล้วในโลกนี้ศาสนา ประจำชาติคือพระพุทธศาสนา ซึ่ง มีความสะอาดความสว่างและก็ความสงบ มีการปกครอง ในระบบประชาธิปไตย ซึ่งทุกคนมีอิสระเสรี มีความอุดมสมบูรณ์นะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าว นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีน้ำใจ คนไทยนี่เป็นคนที่ผม เห็นว่ามีน้ำใจที่ดีที่สุดนะครับ แม้ว่าในบางครั้งเนี่ยเราจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่ถึงเวลาที่มี ความทุกข์มียุคเข็นเกิดขึ้นเนี่ยเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับ นี่สำหรับศิริราชเนี่ย ผมว่า ผมก็โชคดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาศึกษา ในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เพราะว่าผมก็ได้ ได้ความรู้ได้รู้จักกับหลายสิ่งหลายอย่างในศิริราช อันแรกที่สุดก็คือเรื่องของ ความสามัคคีนะครับ ผมเชื่อว่า ศิริราชของเราเนี่ยมีความสามัคคีเนี่ย ค่อนข้างจะสูงนะครับเรามีบทเพลง ที่ว่า เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเหมือนดังเกลียวเชือกฟั่น เราต้องรักกันฉันพี่น้องนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ ใช้อยู่ตลอดมา อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอาวุโสนะครับเรามีความเคารพรุ่นพี่นะฮะคือมีการ อยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง ไอ้ระบบอาวุโสเนี่ยผมถือว่าเป็นปัจจัยอันหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามีความรักสามัคคีกันอยู่ได้เป็นอย่างดี อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ การ เกื้อการุณนะครับในระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง เรามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยเก่าๆนะครับ รุ่นน้องที่จะออกไปทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชนบทที่ห่างไกลเนี่ยก็จะได้ช่วย ได้รุ่นพี่เนี่ยช่วย เกื้อ หนุน นะครับแนะนำอะไรต่างๆนะรวมทั้งเรื่องของ การให้การ ดูแล อุ้มชูอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นอนุสงส์จากเรื่องของอาวุโส นะที่เรามีกันอยู่ ในประการต่อไปก็คือ ผมคิดว่าศิริราชเนี่ย มีคนเก่งแล้วก็คนดีเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นะครับ มีสมเด็จพระบรมราชชนกเนี่ยเป็นต้นแบบ นะฮะ การเอาใจเขามาใส่ใจเรา การเห็นแก่ประโยชน์ ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนะครับประโยชน์ของส่วนตนเนี่ยเป็นกิจที่สองนี่อันนี้เป็น คำสอนที่ กินใจ นะครับคำสอนที่คุ้มตนจนตายนะครับ นะถึงแม้เราจะจบมาสักกี่ปีเนี่ยเราก็ยัง จดจำแล้วก็ยึดถือปฏิบัติกันอยู่นะครับ ในส่วนของผมเองนั้น จะถือว่า มีโชคสองชั้นก็ได้ นะครับ ผมจบแพทย์ศิริราชรุ่นที่ 69 นะฮะ แล้วก็ได้แต่งงานกับ คู่ชีวิตของผมก็คือแพทย์หญิงศรีประภัยบุญยสารตินะฮะก็จบรุ่นเดียวกันรุ่น 69 เหมือนกันแต่ว่าภรรยาผมอ่อนกว่าผม2 ปี นะฮะ ผมมีลูก3 คน ผู้ชาย2 คนแล้วก็ผู้หญิง1 คน ผู้ชายคนโตจบศิริราชรุ่น 102 แล้วก็ เรียนศัลยกรรม ที่คือมาฝึกอบรมศัลยกรรมที่ศิริราชเนี่ย ก็ ขณะนี้ก็ทำงานเป็น อาจารย์อยู่ใน หน่วยอุบัติเหตุนะครับภาควิชาศัลยศาสตร์ของศิริราชพยาบาล คนที่สองเป็นผู้หญิง นะฮะจบศิริราชรุ่น 103 ก็ เป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งนะครับ ขณะนี้ก็ ยังผูกพันอยู่กับศิริราช คนที่สามเป็นผู้ชายนะครับ ก็จบศิริราชเหมือนกัน รุ่น 104 ขณะนี้ก็ทำงานเป็นหมอออร์โธปิดิกนะครับศัลยกรรมกระดูกและข้อ นะฮะเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ผมเองเนี่ย ก็ยังมีความผูกพันอยู่กับศิริราชนี่มาโดยตลอด ถึงแม้ว่า หลังจากที่จบไปแล้วเนี่ยผมไปทำงานอยู่ที่รามาธิบดี จนเกษียณอายุนะครับ แต่ว่าพอเมื่อเกษียณราชการแล้วเนี่ย ผมก็ยังนึกถึงศิริราชเสมอนะครับขณะนี้ก็มา เป็นกรรมการของ สมาคมศิษย์เก่าแพทย์ศิริราช ในหน้าที่ของสาราณียกรนะครับก็ถือว่า มา ทำงาน ทดแทนหรือว่ารับใช้ให้กับโรงเรียนเก่าของเรานะครับ ดังที่ผมได้กล่าวมาแล้วเนี่ยว่าเรามี เรื่องที่เป็นคุณความดีของศิริราชเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับตั้งแต่เรื่องของ ความรักสามัคคี เรื่องของอาวุโส เรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับเรื่องของ คนเก่งคนดีนะครับซึ่งเรามีมากมายในศิริราชนะฮะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นอาจารย์หมอสุดแสงวิเชียร อาจารย์หมออวยเกตุสิงห์นะครับอาจารย์หมอกสารจาติกาวนิชนะครับท่านเหล่านี้ได้ทำ ประโยชน์หรือสร้างคุณความดีให้กับศิริราชนี่ นานับประการ สิ่งที่ผมยัง หวั่นเกรงหรือว่าอยากจะ ตักเตือน น้องๆนะครับรุ่นต่อไปก็คือว่า เราอย่าหลงตัวเองนะครับเรามีความเก่งความดีเนี่ย ถือว่า เป็นเรื่องที่ ดีเป็นเรื่องที่เราควรจะ คงไว้ให้อยู่ตลอดไปนะครับ ในเมื่อเรามีความ เก่งมีความดีนี่ก็ควรจะรักษาความดีอันนั้นไว้ โดยไม่หลงตัวเอง เพราะว่าการหลงตัวเอง การหลงตัวเองเนี่ยมันก็เป็นหลุมอันตรายอันหนึ่ง นะครับ ก็อยากจะ ตักเตือนหรือว่าแนะนำ รุ่นน้องๆไว้ คิดว่า ศิริราชของเราเนี่ย จะ ยังคงอยู่ ยั่งยืนตลอดไปนะครับถ้าหากเรายังคงคุณความดีต่างๆดังที่กล่าวมา
ในวาระสำคัญ 120 ปี โรงเรียนแพทย์ศิริราชแห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาวศิริราช ขอเชิญชวน ศิษย์ศิริราชทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ศิริราช และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่นศิริราชสถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่าอดีตความหลังของเราเคยสำราญต่างเศร้าร่วมกัน
ศิริราชแห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
ศิริราชสร้างสรรค์
ศิริราชสร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชูสถาบัน
ยึดมั่นปฏิญาณสัญญา ศิริราชเกริกไกร ศิริใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย